โอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เราก็อยู่กับการ์ด อีโว คารินนะเป็นการ์ดใหม่ที่เราเพิ่งปิดมานะเกือบปิดไม่ได้เมื่อวานนี้นะก็อย่างน้อยก็ปิดมาได้นะมาเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะสำหรับการ์ดใบนี้นะส่วนใครที่กำลังลังเลอยู่นะครับก็ลองไปอ่านชุมชนดูผมได้ลงรายละเอียดตัวละครข้อดีข้อเสียเกี่ยวกับการ์ดคารินใบนี้ไว้แล้วนะครับในชุมชนนะใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูได้นะครับในชุมชนนะผมลงไว้แล้วนะครับเพื่อจะช่วยให้ตัดสินใจทำได้มากขึ้นนะส่วนวันเนี้ยเราจะรีวิวคือเราเล่นอย่างเดียวเลยนะไม่อยากไปพูดถึงอะไรมันมากนะเพราะเราพูดในชุมชนไปหมดแล้วนะถ้าจะมาพูดในคลิปคือมันเยอะนะมันเยอะแล้วบางทีผมหลงอะผมจำไม่ได้นะถ้าอยากดูแบบรายละเอียดดีๆเนี่ยก็ในชุมชนได้เขียนไว้หมดแล้วนะครับมาในคลิปเราจะเล่นเพียวๆเลยนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงนะสำหรับการที่เราจะเอาไปเล่นในวันนี้นะเซตก็แบบนี้แหละเซตแบบกากๆแบบนี้เลยนะเพราะว่าปกติผมเล่นโค President โคมันไม่ค่อยได้ใช้จี้อะไรเยอะอยู่แล้วนะครับส่วนตัวเนี้ยก็เหมือนกันไม่ค่อยได้ใช้จี้อะไรเยอะหรอกในใส่แค่นี้ก็โหดแล้วหวังแค่เชิญค้างคาวออกก็พอนะครับมาวันนี้เราก็มี buff ไปด้วยนะ buff ก็คือมียกเว้นค่าบันทาง60นะครับแล้วก็มีขังฟองสบู่80นะ ก็จุกๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูเลยดีกว่านะสำหรับด่านที่เราเล่นในวันนี้ก็แน่นอนครับต้องเล่นด่านดินแดนหิมะอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นการที่เชิญในพื้นที่ท้องฟ้าได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่ามันเชิญได้จริงเปล่านะครับไป กดไปเลยนะครับแม่ ข้อดีข้อเสียลงไว้ในชุมชนหมดแล้วนะถ้าใครดูคลิปนี้ไม่รู้เรื่องก็ลองไปอ่านชุมชนก่อนแล้วค่อยมาดูก็ได้นะครับบางที skill นั่น skill นี้ออกคุณอาจจะไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้เจอพระนะมาขอคนสองก็พอแล้วนะ
เย้
นี่เราได้เล่นคนแรกนะครับจัดไป
เลย
อย่างว่านะครับถ้าพระติดสะกดจิตเราอะแตกเหมือนกันนะผมพูดแค่นี้นะครับถ้าพระติดสะกดจิตเราอะแต่ตอนเนี้ย เราจะเอายังไงกับชีวิตดีนะครับ เล่นไหนพระ เล่นยากวะลืมแล้วนะไปเล่นแถวบนแล้วกัน
Double 12
ไปที่เดิมที่ประจำของเรานะครับ แปน ใช้ได้อยู่เฮ้ยชาโล่สวยนะครับค้างคาวไม่ออกเป็นไงสุดปะล่ะนะครับทอยไม่แม่นด้วยนะครับไม่เป็นไร
ตกพื้นที่พิเศษ
ชาโล่ สวยนะครับค้างคาว มีโดรนเหรอเราไม่ให้นายสร้างหรอกนี่นะครับสร้างไปเลยดินแดนท้องฟ้านะ บอกได้เลยว่าพระอภัยถ้าเป็นเซียนจริงโดนเราทุบแน่นอนนะครับ แต่เขามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเราอาจจะโจมตีเขาโดนแค่ทีละโล่นะเฮ้ยแต่เขาไม่มีโล่เนี่ยโอ้โหโดนย้ายนักอัญเชิญแน่นอนนะครับดอกนี้ไม่มีโล่ไม่มีโล่นะ สบายใจแล้ว พระไม่มีโล่นะครับ
Double
คิรินเนี่ยไม่มีอะไรมากครับเล่นแบบโคเลยโคเล่นยังไงตัวนี้ก็เล่นอย่างนั้นเลยครับ
พิเศษ
แต่มันจะมี step นิดนึงก็คือมันมีสาบแถวใช่ไหมไปเล่นในแถวดีกว่านะครับเพื่อที่จะได้หวังสาบหุ่นกระบอกเขานะเพื่อช่วยการโจมตีได้มากขึ้น มาดิพระ ผีไม่ออกนะครับ
พื้นที่พิเศษ
ถ้าผีออกเราอาจจะแตกไปแล้วนะ มีขังฟองเพราะว่าไม่มี เฮ้ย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 ทำไมเกมกระตุกวะ มาชนแล้ว พระมาชนแล้วนะครับ โดนโล่เดียวสวยนะครับหมวกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเราแสดงผลนะ เฮ้ยโดนไปสวยนะครับคราวนี้เราทอย2ทีหนึ่งเลย เดี๋ยวผมจะเชิญในพื้นที่ไอ้นี่ให้ดูนะครับพื้นที่ท้องฟ้าให้ดู นะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เราก็ลงตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อยไม่ออกแล้วโอ้โหเอ้ยสาบแถวก็โดนขัดนะครับ เขามีหมวกอัศวินไทเทนะ รอดไหมเนี่ย
ตกพื้นที่พิเศษ
สาบแถวเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ทำการย้ายเข้ามาบ้านถ้าย้ายไปตรงนี้บ้านก็จะถูกแต่ผมย้ายลงนี่เลยแล้วกันนะครับ แล้วเขาก็ติดสะกดจิตเรียบร้อยแล้วเป็นสัญลักษณ์เหมือนสัญลักษณ์รูนอะไรสักอย่างนะน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เจ๋งอ่ะ
คราวนี้เขาติดสัญลักษณ์นี้เขาก็สวนเราไม่ได้แล้วครับ
Double
ต่อให้เขาจะไปลงพื้นที่ท้องฟ้าก็ตามนะคือไอ้สะกดจิตเนี่ยมันคือกุหลาบเวอร์ชันอัปเกรดนะครับถ้าเป็นกุหลาบอะพระอภัยสามารถลงนี้เชิญผีได้นะแต่ถ้าเป็นสะกดจิตอะพระอภัยลงพื้นที่ท้องฟ้าเชิญผีไม่ได้นะเพราะว่ามันแสดงผลในพื้นที่ท้องฟ้าด้วยไฟดับนะเห็นไหมเขาไม่สามารถเชิญผีได้นะครับ เนี่ยมันเป็นกุหลาบเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ
2
เมเรียวติดเมเรียวก็เชิญแมงกะพรุนไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อนนะมันโหดอยู่แต่ว่าเหมือนแบบมันยังไงอ่ะมันโจมตีมันดูน้อยๆยังไงไม่รู้นะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
และถ้าสาบเขาติดสาบเขาไม่ติดเนี่ยมีโอกาสโดนสวนตายเหมือนกันนะ ทีเด็ดของตัวเนี่ยมีอยู่ที่ผมเห็นนะมีอยู่อย่างเดียวก็คือ ไอ้ สะกดจิตเนี่ยแหละที่ผมมองว่าเป็นทีเด็ดของมันนะ แล้วก็สามารถเชิญในพื้นที่ดินแดนท้องฟ้าได้เนี่ยทีเด็ดของมันประมาณนี้ครับ ถ้าไม่มีสะกดจิตนี่โอ้โหบอกได้เลยว่า ลำบากนะ
Double 2
แต่มันก็ทำได้แค่สวนให้เขาสวนเราไม่ได้นะ แต่บ้านก็ยังถูกอยู่ดีนะเชิญลงที่เดิมนี่แหละ ตาย มันเป็นกุหลาบเวอร์ชันอัปเกรดนะถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละนะครับ แต่ว่ามันฆ่าเขายากนะตัวเนี้ยคือเอฟเฟกต์อันตรายมันโหดนะเว้ยเอฟเฟกต์สะกดจิตอะมันโหดนะแต่ว่ามันฆ่าเขาตายยากมากเลยอะนะครับหนึ่งเลยบ้านถูกสองเลยไม่มีขังฟองในพื้นที่ท้องฟ้านะครับขังฟองมันไม่ออกต้องเป็น landmark เท่านั้นนะแต่ถ้าสร้าง landmark บ้านก็ไม่แพงอีกนะครับเพราะว่าเราไม่มีคูณเมืองนะไม่รู้จะใส่อะไรมาแทนดีนะคือจี้เรากากมากนะ แล้วพระไปไหนแล้วเนี่ย พระทิ้งผมไว้ตรงนี้ไม่ได้นะพระกลับมากดล้มละลายก่อน โถ่เฮ้ย กู้เงินแน่เลยทรงนี้นะครับ auto ไปแล้ว
ยอด
ว่าแล้วว่าต้องกู้เงินนับ2
2
มา
ตกพื้นที่พิเศษ
เราก็ลงนี่แหละสาบโอเค เชิญ ค้างคาว ประมาณนี้ครับวิธีการเล่นมันคล้ายๆโคเลยนะ
ฮ่าฮ่าฉัน
คล้ายๆโคเลยแต่ว่ามันจะเหมือนแบบคนละสายกันนะโคมันจะเป็นสายแบบ สายฆ่าเลยนะคือลงแลนตายเลยนะโคมันจะเป็นประมาณนั้นแต่ตัวเนี้ยเหมือนแบบค่อยๆฆ่าเขาค่อยๆเลี้ยงเขายังไงไม่รู้ครับโดยใช้เอฟเฟกต์สะกดจิตอะสะกดจิตเขาไว้เว้ยอย่าให้เขาสวนเราประมาณนั้นนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
มา เมเลียว อะจากที่เราเคยรีวิวเมเลียวมาเวลามันติดกุหลาบมันสามารถเชิญแมงกะพรุนได้ใช่ไหมแต่คราวเนี้ยมันจะเชิญแมงกะพรุนไม่ได้ครับเพราะว่าเรามีสะกดจิตนะมันคือกุหลาบเวอร์ชันอัปเกรดมันโหดกว่าเยอะนะครับ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ได้เล่นคนแรก สวยอีกแล้วนะครับ เล่นไหนดีวะก่อลอยฟ้าไม่ออกอีกโอ้โหก่อลอยฟ้าในตัวเท่าไหร่นะ75ก็ไม่ได้แย่นะสลับร่าง EVO นะครับ
12
เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่า เราจะเล่นแถวไหนดีเขามีการวิกซะด้วย เฮ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
มันโดนไอ้เนี่ย
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
มันโดนเกตคีมา
12
สร้างท้องฟ้าโอเค
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
มีเนรทงเนรเทศอะไรไหม9
9
สร้างท้องฟ้าเนี่ยสร้างท้องฟ้ามันก็เชิญอีกาได้นะเอ้ยไม่ใช่เชิญอีกาดิเชิญค้างคาวจะไปอีกาอย่างเดียวเลยนะครับ เอาตรงนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
มาเมเลียว เมเลียวสไลด์ไม่ออกนะครับตำนาน 80% นะ ผมบอกเลยถ้าเมเลียวโดนสาบอะเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าเป็นกุหลาบอย่างเงี้ย
4 ที่พิเศษ
ถ้าเป็นกุหลาบอย่างเงี้ยมันสามารถอัญเชิญได้นะครับมันสามารถอัญเชิญ แมงกะพรุนได้นะครับแต่ถ้าเป็นสะกดจิตแบบของเราอ่ะมันจะเชิญไม่ได้นะเพราะว่ากุหลาบอ่ะ มันไม่แสดงผลในพื้นที่ท้องฟ้านะครับแต่พื้นที่สะกดจิตไอเอฟเฟกต์สะกดจิตอ่ะ มันแสดงผลในพื้นที่ท้องฟ้าไม่งงกันใช่ไหม
12
มันดีกว่ากันนะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูถ้าเมเลียวติดผมจะไม่ฆ่าเขานะครับผมจะให้เขาเดินไปเรื่อยๆเพื่อให้ดูว่ามันเชิญแมงกะพรุนไม่ได้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยพอได้แล้วจะขังเราแล้วเนี่ยทรงนี้เนี่ย
ที่พิเศษ
เอ้ยดีนะขังไม่ออกนะครับ พอได้แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปในชุมชนนะไอ้ล้างพื้นที่อ่ะมันไม่เหมือนของโคมันลบไปทั้งแถวเลยใช่ไหมแต่เนี่ยมันลบแค่ช่องที่เราเลือกลงอ่ะเลือกลงเชิญค้างคาวนะครับ
10
รู้สึกผิดหวังอยู่เหมือนกันนะ
พักก่อนนะ
แบบนึกว่าจะลบแบบไปทั้งแถวเลยนะครับ แต่เกมมันก็เขียนมาชัดเจนแล้วแหละเราตีความผิดเองนะครับ อ้าวเฮ้ยโดนไปนะครับ เอาเขาสร้างพื้นที่ท้องฟ้าเอายึดบ้านเราแล้วเอาชิบหายเลย เอามันยึดบ้านแบบนี้ได้ไงนะครับเราไปเล่นเขาเลยแล้วกันเขาไม่มีการเอฟเฟกต์อะไรใช่ไหมงั้นเราสาบแถวไปก่อนหนึ่งทีนะครับสาบแถวไปก่อนหนึ่งทีสวยหายไปโล่นึงครับแล้วเราก็
12
เรียกค้างคาวลงตรงนู้นนี่เป็นไงโดนย้ายไปนะครับเห็นไหม น้ำที่อื่นยังอยู่นะครับแต่น้ำช่องที่เราวางเนี่ยมันจะหายไปนะครับคือมันลบแค่ช่องที่เราเลือก
ยอดตาฉันแล้ว
มันกวนปะล่ะนะครับไปถอย2ไปถอยหลังนะครับ
2ตกพื้นที่พิเศษ
สาบแถว สาบแถวออกดีอยู่แล้วแล้วก็เรียกติดสัญลักษณ์นะครับ สะกดจิตคราวนี้ผมจะปล่อยเขานะครับปล่อยเขาไปเลยยังไงเขาก็เชิญแมงกะพรุนไม่ได้อยู่แล้วนะครับปล่อยเขาไปเลย
ตาฉันแล้ว
เราไปหาสร้างพื้นที่ไหนดี หาสร้างแลนเล่นดีกว่านะครับ5
3
3หาสร้างแลนมาเล่นกันดีกว่านะ
ตก
อยู่ตรงไหนดี
พิเศษ
เฮ้ยลบแมงกะพรุนเขาเล่นดีกว่าลบแมงกะพรุนเขาเล่นดีกว่าเอาชิบหายค้างคาวไม่ออกนะครับ เขาติดสัญลักษณ์หรือนะนะสัญลักษณ์ไม่สามารถเชิญแมงกะพรุนได้ครับไม่ว่าจะลงพื้นที่ไหนก็ตามนะมันคือกุหลาบอัปเกรดนะต่อให้จะลงพื้นที่ไอ้เนี่ยท้องฟ้าเนี่ย ก็เชิญแมงกะพรุนไม่ได้เรียบร้อย นี่ แต่ถ้าเป็นเอฟเฟกต์กุหลาบอะดอกเนี่ยจังหวะเนี่ยเมเรียลจะสามารถอัญเชิญแมงกะพรุนได้นะและก็สวนเราได้นะผมบอกเลยมันมีประโยชน์นะครับไอ้ สะกดจิตเนี่ย เอางงไปนะครับงงไปเชิญแมงกะพรุนไม่ได้นะครับ เนี่ยมันเหมือนแบบเลี้ยงเขาไว้เลี้ยงเขาไว้นะสลับคารินนะครับ
4
แต่ถ้าเป็นโคอ่ะมันจะฆ่าเลยนะก็คือเรียกโรงแรมตายเลยบ้านแพงโคตรแพงนะครับแต่สภาพเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่2 turn เลยนะ ไอ้สะกดจิตนะครับ คารินก็เหมือนกันนะคารินน่ะ คารินถ้าติดกุหลาบอ่ะ คารินก็สวนเขาได้นะโดยการลงพื้นที่
12
ท้องฟ้านะครับถ้าติดกุหลาบนะเนี่ยกุหลาบคืออันนี้นะเมล็ดพันธุ์ต้องสาบนะ คารินก็สามารถอัญเชิญค้างคาวได้นะครับแต่ถ้าคารินติด สะกดจิตเหมือนกันเนี่ยคารินก็ไม่สามารถเชิญค้างคาวได้เหมือนกันนะ งงไหมผมไม่งงนะมีใครงงไหม
ตกพื้นที่พิเศษ
หวังว่าแบบจะเข้าใจกันนะครับ มันคือกุหลาบอัปเกรดนี่เป็นไงไม่สามารถเชิญแมงกะพรุนได้นะงงไปดี มาเห็นแล้วใช่ไหมโอเคผมจะฆ่าเขาแล้วนะ
7 ตกพื้นที่พิเศษ
กุหลาบอัปเกรดถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับดีดีดีตรงที่เขาสวนเราไม่ได้เลยนะ
ตาฉันแล้ว
โอเคเรา2ทีนึง
Double 2
เดี๋ยวผมจะไปสาบแถวนะครับ
ที่พิเศษ
ตรงไหนดีเอาตรงนี้ดีกว่าสาบแถว หายโล่หนึ่งสวยแล้วก็แมงกะพรุนในแถวหายไปแล้วนะครับแล้วเราก็จะลบเอฟเฟกต์พื้นที่เขาเฮ้ยไม่ฆ่าเขาเลยดีกว่าอะ ตูมไป ถ้าไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายหาย2โล่นะครับแตก
ยอด
เรียบร้อย เนี่ยมันจะ คารินมันข้อเสียของมันก็มีเนี่ยบ้านถูกเนี่ยแหละครับบ้านถูกแล้วก็ ไม่มีเพิกเฉยต่อ skill ยกเว้นนะทำให้มันฆ่าเขายากแต่มันเลี้ยงเขาได้เรื่อยๆนะถ้าสะกดจิตยังอยู่อ่ะมันเลี้ยงเขาได้เรื่อยๆค่อยๆฆ่าค่อยๆฆ่านะครับ ใครที่ชอบแบบค่อยๆฆ่าก็ คารินนะแต่ถ้าใครชอบแบบ
มาดูกัน
ตายเลยเนี่ยก็ต้องไอ้นี่เลยครับมาและโค
คนที่สอง
นะแต่เราได้เล่นคน2ไงมา โคไม่มีการเอฟเฟกต์ด้วยนะครับอย่างนี้โดนเราแน่ๆ คอร์สน่าทำไหมนะครับคอร์สทำก็ดีกว่าไม่ทำอยู่แล้วนะครับทำก็ดีกว่าไม่ทำนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ว่าไม่ทำก็ได้ครับไม่ทำก็เล่นได้เหมือนเดิมนะ เรามีพื้นที่แล้วนะครับ
พื้นที่พิเศษ
โคโดนเราแน่นะ แต่ถ้าเจอคู่แข่งที่ไม่มี ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแบบเนี้ย ผมมองว่าคารินโจมตีหนักนะเพราะว่ามันโจมตีได้3โล่เลยนะครับก็คือสาบแถวก่อนแล้วก็สะกดจิตแล้วก็ย้ายนักอัญเชิญนะครับมาเดี๋ยวผมทำให้ดูเขามี2โล่เอาไม่อยู่นะครับ ผมจะสาบแถวหายไปก่อน1โล่ ชิบหายมันไม่ออก อ่ะ ตูมไป
แล้ว
2โล่นะครับหายไปแล้ว นะคราวนี้ผมก็จะ2
2
คราวนี้ผมจะสาบแถวนะครับสาบแถว สาบแถวแล้วก็ย้ายเขาลงบ้านแพงเรียบร้อยติดสัญลักษณ์นะครับ โคสวนเราไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ตัดการ์ดขังฟองไม่ออกเพราะว่ามันไม่ใช่แลนด์มาร์คนะ ไม่มีออกเกาะซะด้วยนะครับ เราอยู่ไหนก็ได้ครับเขาทำอะไรเราไม่ได้แล้วเขาติดสัญลักษณ์แล้วนะครับเนี่ยมันค่อยๆเลี้ยงเขาอย่างนี้นี่แหละนะครับ เชิญตายนะครับดอกนี้ แตก เขากู้ไหมไม่กู้นะเพราะว่าติดสัญลักษณ์ สะกดจิตเนี่ยมันสวนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ยอดนักลงทุน
โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคารินนะโอเคหลักๆการ์ดใบนี้ก็ประมาณนี้ใครที่คิดจะทำก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับเพราะว่าการ์ดใบนี้มันไม่ใช่การ์ดแบบ turn เดียวตาย turn เดียวตายไม่ใช่นะมันเป็นแบบค่อยๆเลี้ยงเขาไว้นะค่อยๆเลี้ยงเขาไว้ฆ่าเขาหลายๆ turn นะถ้าใครชอบก็จัดได้ครับไม่ว่ากันนะมันก็พอเล่นได้อยู่มันก็ไม่ถึงกับกากหรอกการ์ดใบเนี้ยนะครับอย่างน้อยมันก็เป็นย้ายนักอัญเชิญนะมันก็ฆ่าเขาตายได้อยู่นะครับอยู่ที่การ Adapt นะครับ Adapt หาจี้มาเล่นนะในอนาคตอาจจะมีจี้ให้มันก็ได้เดี๋ยวรอดูเว้นต่อไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะสำหรับคารินนะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจ skill มันหรือรายละเอียดมันไม่มากพอเนี่ยลองไปอ่านชุมชนผมลงไว้แล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ใครที่จะทำก็ลองคิดดูดีๆนะว่าคุณชอบการ์ดใบนี้ไหมส่วนถ้าใครทำเพราะโมเดลอันเนี้ยผมไม่เถียงเลยเพราะว่าโมเดลผมมองว่าโมเดลการ์ดใบเนี่ยสวยสุดในตอนนี้แล้วสำหรับผมผมชอบนะครับชอบมากๆด้วยนะสวยสุดในตอนนี้ผมให้อันดับหนึ่งเลยเรื่องของโมเดลการ์ดดูดิ สวยไหมสวยนะดูดิเนี่ยปิดตาด้วยนะครับสวยมากๆเลยเนี่ยผมชอบร่าง EVO มากกว่าร่างตำนานอีกนะครับโอเควันนี้ก็โม้พอแล้วนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายใครทำเป็นก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะจ๊ะ